สวัสดีครับเรามา test อ่าลำโพงคอลัมน์นะครับสองดอก วันนี้กับกัปตัน Channel นะครับวันนี้นี่ครับตู้สองดอกนี่ครับ เอาลอง snare ดิลอง snare มาหน่อย นี่กัปตัน Channel ครับ เดี๋ยวลอง snare ครับลอง snare นี่ครับ โอ้โหจัดมากครับจัดมากนี่ครับเสียง snare ครับ นี่คอลัมน์ครับคอลัมน์ โอ้โหจัดมาครับ เอา มา top หนึ่ง top สองหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมา นี่ อ่ากระเดืองกระเดืองมากระเดืองหน่อยกระเดืองมาหน่อย นี่ครับ ชอบหัวคลิกครับเสียงคลิกนะครับ อาจจะไม่หนาเท่าสิบสอง แต่ถ้าเราตัด mid low ขึ้นมาช่วยก็ น่าจะได้แบบนี้เอาขอ snare ขอ snare หน่อย นี่ครับนี่ นี่ครับเอาก็อยากให้มาฟังเสียงด้วยขอจังหวะขอจังหวะหน่อยสักจังหวะหน่อย โอ้โห กระเดื่องคู่ไหมนี่กระเดื่องคู่ไหมครับกระเดื่องคู่ไหม
ไม่มีครับ
มีกระเดื่องเดียวใช่ไหม ลองเบิ้ลกระเดื่องเดียวดิ โอ้โหนี่ครับนี่กระเดื่องเดียวครับนี่กระเดื่องคู่พี่เอกเอาไปไหนแล้วพี่เอก เบิ้ลกระเดื่อง ชอบเสียง snare เสียงโก๊ะๆคือเสียงไม้ครับเสียงไม้ แฮดสุดตรีแฮดสุด กำลังขาดีมากครับ เอาขอเสียง snare เสียง snare เสียง snare ครับเอา snare มา snare อยากให้มาลองฟังดูครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองพูดไมค์ลองพูดไมค์ไมค์ดังไหม ได้ใช้ฐานไมค์ไหม เอาหนึ่งสองสาม โอ้เบิ้ลกระเดื่องคู่หน่อย ตัวนี้คอลัมน์ อยู่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตู้ลำโพงคอลัมน์นะครับคอลัมน์เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่อัดแท้นะครับดอกสี่นิ้วนะครับสี่นิ้วสองดอก นี่ครับสี่นิ้วสองดอกตัวนี้ครับ โอ้โหนี่เสียง ถือว่าชัดนะสำหรับในสไตล์ของตู้คอลัมน์นี่ถือว่าถือว่าเสียงชัดตัวนี้ครับเอาขอแสดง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  นี่ชัดจับชัดมาก เดี๋ยวเราเราปิดเสียงเบียดไว้ครับเราปิดเสียงเบียดไว้ตัวนี้นี่ฟังฟังกับเสียงคอลัมน์นะคราวนี้ปิดเสียงเบียดไว้นี่อ้าวตัวนี้คือเสียงแต่ตู้คอลัมน์อย่างเดียวตีคอลัมน์นะครับนี่ครับ มันจะมาสไตล์ mid high ครับ mid high มีเสียงโซ่ครับ นี่ครับ นี่มันออกมาเสียงประมาณนี้ครับคอลัมน์ นี่ครับนี่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับคอลัมน์ตัวนี้ครับนี่ลองเลยกัปตัน Channel เลย นี่ snare เดี๋ยวเอากีตาร์กับเบสเล่นด้วยนะเอากีตาร์เล่นหน่อยดิ เอาเหยียบกระเดื่องมากระเดื่องมากระเดื่องมา นี่ครับเสียงทิปกระเดื่องครับนี่ทิปกระเดื่องนี่จะมาจะมาจะมา จะมาเสียงเฉพาะ high ตัวนี้ครับนี่นี่ครับ นี่กระเดื่องมาเหยียบมาเอาเหยียบมาเลยเหยียบกระเดื่องมา ถ้าเราเอา low ใส่ครับเอา low ใส่นะคราวนี้อ่าเหยียบกระเดื่องมาเลย นี่ครับกระเดื่องมาครับก็อย่างนี้ครับนี่ใส่ low เข้ามานี่ นี่มันก็แยกความถี่แล้วตัวนี้ครับ เนี่ยนี่ นี่ติ๊บติ๊บมาอาจจะไปคลิกมาอ่าโอเคครับตัวนี้เอา snare มา snare มาแล้วเปิดเพลงให้ฟัง โอ้ชัดมากชัดมากอ่ะโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับวันนี้ก็ลองลองคอลัมน์คอลัมน์ อี พี สองนะ คอลัมน์ อี พี สอง อี พี หนึ่งก็ฟังเพลง อี พี สองฟัง sound กัปตันนะ
ครับ
นี่ครับมาหลังมา mix เองแล้วกัปตัน
ครับ
นี่ครับนี่กำลัง เอ็ม สามสิบสอง ใกล้จะครบ ทุกฟังก์ชันยัง เอ็ม สามสิบสอง
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วนะเหลือแต่ save scene <laughs> save แล้วแต่ว่าโหลดยังไม่เปลี่ยนนะนี่ เด็กป หนึ่งครับอยู่ป หนึ่ง แต่ก็ต้อง ต้องฝึกไว้ฝึกไว้ครับกำลังทำ sound กำลังใกล้จะเก่งแล้วตอนนี้ มือ sound ถ้าเป็นนักดนตรีด้วยก็จะได้เปรียบเรื่องการทำ sound ครับถ้าเป็นนักดนตรีด้วย นี่ครับมือ sound การเป็นมือ sound เป็นนักดนตรีด้วยจะได้เปรียบเรื่องเรื่องเสียงเอาฟาด snare มา snare มาเลย snare มาเลย เนี่ยมันมันมีเสียง low มาแล้วนี่เสียง low มาด้วย นะ ต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์นะวันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์นะ ปีหกห้ากับกัปตัน Channel ขอบคุณครับฝากช่องช่องกัปตันหน่อย
ฝากช่องกัปตัน Channel นะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะคะ
เดือนเดือนเดือนที่แล้วได้เท่าไหร่เดือนที่แล้ว
เดือนที่
ได้กี่พัน
ได้พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งใช่ไหมอ้าวถือว่าเริ่มต้นนะ ได้หนึ่งพันบาท <laughs> ช่อง YouTube <laughs> อ่านี่ครับกัปตัน Channel อ่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ